เนี่ยเขตนะ
โดดเลยนี่
มันเพิ่งได้อันที่สองไหมเหรอ
ไม่ไม่ คุณไม่รู้จักเขตสปุกนิกปะยอง
เอ้ามันเพิ่ง มันเพิ่งมาเดือนที่สองครับมันก็ต้องได้ step ที่สองไหมเหรอ
เขตเติมแค่ เขตเขตเติมรอบเดียวได้สามสามรอบ
พวกมันปิดไม่เดี๋ยว
เอ้าทำไมได้ step ที่สาม
พวกมันปิดหูฟังเหรอเขต
ไม่ได้ปิด
บอกพวกไปได้เพื่อน
อะไรกูก็นั่งฟังอยู่
เรา
กูไม่กูก็ไม่
อยู่ไหนตอนนี้ตอนนี้อยู่ไหน
อ๋อฟุก
ตอนนี้อยู่ไหน
ตอนนี้อยู่ไหนอ่ะฟังชัดๆตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนเมืองคนวิทยาคม
อ๋อได้มานาน
ไปทำอะไร
ฮะ
ไม่รู้
ไม่เห็น
อะไรแต่ก่อน
ฟุกนั่งดูดบุหรี่ในห้องน้ำไอ้เหี้ย
โอ้โหเวลานี้เลยนะ
เออเปลี่ยนบรรยากาศเลย
เขตเพื่อน เขตเพื่อนครับ เขตเพื่อนครับ เขต
ปากมันใหญ่จัง
เขตลูกสาวเขต
ถามว่า
ฮะ
ถามอะไร
เปล่า
ฮะ
มันแหลมคม
งงแดกเลยทีนี้
ต้องเน้นอัพอะไรนะ
ถามอะไรทำไม
ฮะถามอะไรตอนไหน
เฮ้ยทำไม
ต้องเน้นอัพอะไร
เอ้า
ฟุก
ถามอะไร
จะไปเล่นกระดุกตอนไหนฟุก
กูตอบแชทก่อนไอ้เหี้ยกูไม่รู้จะคุยกับใครได้ไอ้สัสหลายทางเหลือเกิน
ไม่ไปคุยเอ้ยไม่ไปเล่นกับไอ้ดุกอะ
ไม่เคยเล่น
ขนมเนื้อหอมขนมเนื้อหอม
ไปไป
คุยกับใครอ่ะคุยกับจิวอ่ะ
เอาไหมนี่
อ่ะ
เหี้ยอะไรเหี้ยชีวิตชีวิตกูมีคนอื่นตั้งเยอะแยะทำไมต้องไปปิด
เอาก็อยากรู้
เละแน่ๆเละ
คุยกับ
แน่
คุยกับน้องสาวมึงไงดู
จิ๋วเขาเห็นโพสต์อยากมีแฟนเกือบทุกวัน
ๆเตรียมตัวแบกได้เลย
ว้าวบอกฟุกกับ
มีผัวแล้ว
จิ๋วสำหรับกลายเป็นภาพจำ
ไอ้เหี้ย
ภาพจำยังชัดเจน
แค่วิ่ง
เอาแทนแทนมึงคิดดู กูจะเผาขาดดูไอ้สัตว์
เขาอะไร เขาอะไรเขาอะไร
แทน
ฮะ
กูมึงว่ากูกับอีจิ๋วเว้งคู่กันใช่ไหมแล้วมีไอ้ดุ๊กมาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
คือ
แทรกกลางแล้ว
รักเราสามคนเลย
ทำไมต้องเป็นกูเอ้ยใครนะ
กูพูดได้เลยว่าไอ้เหี้ยดุ๊กนี่คือส่วนส่วนได้ส่วนเสียสำหรับกูเลยแหละ
ส่วนได้ส่วนเสีย
ภาพจำยังชัด
กู กูชอบนะ
เจน
แต่กูชอบนะชอบนะชอบที่ไอ้ดุ๊กมันไป ไปดูแล take care อีจิ๋วเวลากูไม่มาโรงเรียน
ฮะ
แล้วอีจิ๋วมันมาเล่าให้กูฟัง
กูไปดูแลเขาตอนไหนเนี่ย
ไม่มึง
ยัง
ถือกระเป๋าไงมันชอบเอา
ชัดเจ
กระเป๋าไปถือไง
ฮะกูไปถือกระเป๋าให้มันตอนไหนเอ้ยนี่ใครเนี่ย
ไม่มันมันมีช่วงนึงที่
ใช่ มันได้ยิน
กูแบบ
ทำไมเอา
น้อง
ยาเล็ก
ภาพจำยัง
อะไรนะฟุกอะไร
ไม่มันมีช่วงหนึงที่กูแบบ ไม่ไม่ต้องถือกระเป๋าเองอ่ะไอ้เหี้ยจิ๋วแม่งเอากระเป๋ากูไป
อ๋อใช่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 
ไม่เก็บเงินไม่ได้
แล้วกูก็เดินตัวปลิวทั้งวันอ่ะไอ้เหี้ยกระเป๋ากูอยู่ไหนตอนเย็นค่อยมาถามมันเลยกระเป๋ากูอยู่ไหนกูจะกลับบ้านแล้ว
เนี่ยเขาอุตส่าห์ take care
แค่เหี้ยเลยเขามีผัวแล้วตอนนั้น
เอ้า เขาอยากให้ มีคนต่อไง
สภาพไอ้เหี้ยรู้ใจเขาไปทุกอย่างมึงอ่ะไอ้เหี้ย
อ๋อก็กูเป็นเพื่อนเขาไง
เอ้ย
ภาพจำยังชัดเจน
เฮ้ยมีคนอยู่ในวงไหม
รู้รู้เขาทุกอย่างมึงอ่ะกูยังไม่รู้เหี้ยอะไรเลยเขาเลยมึงรู้ทุกอย่างรู้ว่าเขาเข้าห้องน้ำตอนไหนรู้โอ้ยรู้ไปหมด
กูจะไปรู้ได้ยังไงเนี่ย
ตอนเข้าห้องน้ำเราก็รู้
นี่นี่กูยังไม่เอาเรื่องที่มึงเอาบุหรี่กูไปซองหนึ่งนะวันนั้นไอ้สัส
เอาไปทำไมกูไม่ได้โดน
เรื่องของเราสามคนนี่ตั้งชื่อเรื่อง
เออดีมาดี
เออฟุกมันอยู่ในไลฟ์หมดแล้วเดี๋ยวส่งให้จิ๋ว
คำพูดเมื่อกี้ถูกบันทึกไว้หมดแล้ว
ไอ้เหี้ยสาธารณชนเลยเนี่ย
เออ
กูโดนทัวร์ลงอีกเออกูโดนทวิตเตอร์แท็กหากูอีกอ่ะ
เขาจะแท็กทำไม
ไอ้เหี้ยนี่บูลลี่ผู้หญิงไอ้เหี้ยนี่บูลลี่ผู้หญิงไปถล่มเฟซมันเร็ว
รู้ด้วยว่าเล่นเฟซ
ลองลองลอง
มีมีกี่ตัวเนี่ย
มีสองตัว
อ่าลูกบอลสามลูก
ดูดหมดแล้วอ๋อไม่ใช่
เอาไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
อ๋อไม่ใช่อ่ะ
ไม่แบ่งอ่ะ
ไม่แบ่ง
กูเหรอตอนมัธยมกูก็แบ่งทุกวันนะ
เติมเกินเติมเกิน
พอมีงานมีการทำมีเงินซื้อแบ่ง
เฮ้ยแต่ แต่แต่เพื่อบายเล่น
เยอะ
เล่น
มันก็ดูง่ายเลย
ไอ้ปืน
กินไม่มีกระสุน
สนุกมาก
เดินงอกงอกแงกแงก
ยาก
เพราะว่าเล่นสนุก
กูไม่รออีกรอบอ่ะเขาอยากมีแฟนมากเลยตอนเนี้ย
กินเค้ก
จำยัง
ไม่เอาเอง
ฮะ
ไม่เอาเองไงน้อง
มันไม่เอาอะไรมันรอมึงอยู่มันบอกอยู่
รอฟุกกับวันรีเทิร์นบอก
ก็รออยู่ อย่าเล่นตัวกันทั้งสองคนอ่ะอย่าเล่นตัว
กูไม่ได้เล่นตัวไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ส้นตีนนี่
เอาก็ช่วยเพื่อนผมก็อยากให้เพื่อนมี
เฮ้ยร้อยห้าสิบเก้า
โอ้โหอีกแล้วไอ้เหี้ยเชิญฟงด้วยเพื่อนเหรอ
ไหน
เนี่ยแทนก็เชียร์เนี่ยใช่ไหมแทน
อ่าแคนซาเชีย
แอนเชียร์เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยนี่ตัวขัดขวางเลยเนี่ย
เอาเลยแทน
มึงเห็นมันเป็นคนดีเหรอมึงเห็นมึงเห็นมันเป็นคนดีเหรอเหี้ย
เอาถาม
ขวางมึง
ถามสมัยกับเคสแทนเป็นคนดีไหม
โอ้ยสภาพ
ดี
กูจะกูจะพูดให้ฟังตอนตอนกูเรียนอ่ะสมัยกูเรียนกับมันอ่ะ
อ่า
ตอนสมัยกูเรียนกับมันอะ
ใช่ใช่ใช่
ตอนกูมาโรงเรียนกูมาเจ็ดโมงเช้าอ่ะเจ็ดโมงเจ็ดโมงสามสิบกูต้องโทรถามมันอ่ะเออมึงจะมาโรงเรียนไหมวันเนี้ยมาเรียนไหมอาจารย์
กูเขาเที่ยงตลอด
แล้วแม่งก็มาโน่นน่ะมาตอนเที่ยงตอนบ่ายมาทำเที่ยงตอน
มันเล่าเรื่องตีไป
เออเออ
ไอ้เหี้ยมาโรงเรียนก็มาไม่ไม่ตั้งใจเรียนมาดูดบุหรี่มาดูดกัญชาไอ้เหี้ยเอา
กูก็อยากหูอยู่บ้านกูห่างสามสิบโลมันเรียนแมงบักไก่ได้เอา
ไอ้เหี้ยแล้วก็แอบแอบเอาบุหรี่ของบ้านมันไปร้านขายของอะเอาแอบเอาบุหรี่มาขายอีกเออไอ้เหี้ยแบ่งเขาห้ามแบ่งซองขายมันก็มาขาย
แล้วทำไมรู้อ่ะ
มึงรู้เลยกูก็ซื้อกับมันนะไอ้เหี้ย
เรียนคนเดียวเลย
คนอื่นคนอื่นขายอะไรขายครึ่งราคาไอ้เหี้ยนี่ขายเต็มราคากู
โอ้โห
ไล่
ราคาด้วย
อ๋อ
เพื่อนกันไง
เพื่อนกันเอง
เพื่อนกันไม่มีหักกันไงเออเพื่อนไม่มีหัก ชีวิตไม่มีหัก
ไม่หักไม่หักไอ้เหี้ยนี่แม่งดูดเลยดูดคนเดียวแม่งไม่หักแบ่งกูด้วย
อะไรซิกาอะไรเนี่ยท่านบอกเขาจะซิกซิก
ไอเหตุบอทไหน
อันใหญ่ๆไหม
จริงมัน
แล้วแม่งก็ชอบรังแกเพื่อนด้วยเพื่อนอ่อนแออ่อนแอรังแก
ใช่
เหี้ยแทนเหี้ยแทนเหี้ยดู
ไทยเพื่อน
ของตัวมึงอะกูหูตัวปวด
พวกนี่ยิกไทยเป็นน้ำมวนครับพวก
คือสมัยนั้นแทนรังแกแต่ดุกอ่ะอ๋อ
ใช่ใช่แทนรังแกทุกคน
บอทบอทบอทโดนไปซะบอมแปดสิบ
ไปละ
ต้องกด
คลิปนี้ก็จะเป็นไฮไลท์เล่าเออเผา ไม่รู้เผาใคร
ใช่
ออกแทนไม่เกี่ยวกับดุกน้อง
ฝากติดตามรับชมด้วยนะฮะ
อุ้ย
เอ้ยมันอยู่ไหนนี่
บอสเลยภาพจำยังซาเจเออแต่สูผ้าเลยมากันก่อนเลยกับพี่จิวนี่ไอ้สูนะ
สู้
มึงไปเชื่อบักดุกเหรอไอ้เหี้ยเหี้ยดุกปั้นน้ำเป็นตัวจะตาย
โอ้โหกู
ไม่ได้ฟังนะ
ว่าเพื่อนเขาก็รู้นะว่ากูเป็นคนไม่โกหก
โอ้ย
อ่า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 
ไม่มีใครเล่นเหรอ
ไม่น่าเลยฟู
มีสีฟ้าแล้วอ่ะ เอาเลย
กลัวมันบั๊กอะสีทองมันชอบบั๊กอะ
เอาเอาเอา
แทนมีสีลงแล้ว
มันมันเป็นระดับ mythical เลยอ่ะมันมันมันแรงกว่าดีเกนอีก
มาโชว์ skill ล้อเรือ
นะตาเรือ
ภาพจำยังซาเจน
เรา
มันเดิมทุกอันนี้คือร้องใส่ใครเนี่ย
อ่ะลองใส่
เออชิวจัดอะ
ลองใส่ไม้อ่าลองใส่ไม้
ใช่
ฟุกออกไปแล้วเหรอ
เอาพกกลับมาก่อนเรื่องเก่า
โอ้ยกูพิมพ์ข้อความกูพิมพ์แชทอยู่เพจ
เฮ้ย
โอ้เวลหก
เฮ้ยฟุกอ่ะ
ไม่กูกูพิมพ์แชทพิมพ์แชทหาเขาว่าเฮ้ยผมกำลังจะกลับประเทศไทยนะโอนเงินให้ผมห้าสิบตูเดี๋ยวผมจะแลกตำแหน่งให้
อ๋อนึกว่าพิมพ์บอกเขาว่าคุณติดหนี้เออกสิกรอะไรงั้นคุณต้องโอนเงินมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นตำรวจไปถึงบ้านคุณเลย
ทางคาบ้านแล้วล่าสุด
โอ้ยจริงจริงอยู่นี่
เออ แล้วทำไงถึงจะได้เจอฟุกอ่ะ
ทำใจ
เหี้ย บอกยากเลยว่ะไอ้เหี้ย
อยากเจอ
มึงต้องมึงต้องมึงต้องถามพันธสถานก่อนนะถามผู้คุมก่อนว่าเขาจะให้กูนัดเจอ
ฟุก
มันโดนยิงในตาย
อยู่ชั้นที่เท่าไหร่อ่ะ
ไปเยี่ยมญาติวะ
อยู่อิมเพียลดาวชั้นไหนอยู่อิมเพียลดาวชั้นไหน
หมายนี่หว่า
ที่เพียวดาว
ไม่ได้
เฮ้ยเราถูกล้อไม่หมดแล้ว
อยู่ตรงข้ามอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยทำไมโอ้ย
ล็อกสอง
มึง
ผมว่านี่เลย
เกมเล่นเกมเลย
อ๋อเล่นฝั่งไหนดูดูในไลฟ์ได้ เปิดใน Twitch อ่ะ
กูไม่ดูมึงหรอกไอ้เหี้ยกูดูแล้วกูอยากเล่นเลย
เอาสู่มันอยู่ไหนเนี่ยเสียงปืน
มันมีลูกโม่มาแล้วฟุกลูกโม่ยิงอย่างมัน
แทนโอ้มีแทนมาสั้นมีคนไม่แทน
เดี๋ยวเข้ามา
อ้าวยังมีปอดมีปอดมีปอด
มีม
บอดมันสแกนไม่
เชื่อมั่นไหม
เอ้ยอันนี้สีเอ้ามันมันเปลี่ยนต่อหน้าเลย
อยู่ไหนครับ
ไป
เออ
หลังก็หลังไหนไหนไหนปะ
โอเค โดนไปหกสิบหก
cover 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 cover
มันไกลเกิน
เอ้ยกินขี้กะโหลยนี่
เสียงใครยิงอ่ะเสียงใครยิง
ไหนสบาย
มันเจ็บมันเจ็บ
กดเอานี่ให้เลยเอา
หลังก้อนหินนี่หรอ
ยิงอย่างแพงยิงก็ไม่โดน
ทางไปไว้
อ่ะ
โดนไปห้าสิบครับ
เอ้าบอท
ฟุกมาดูหน่อยฟุกเฮ้ยนั่นใครว่ายน้ำอ่ะ
เข้าเข้าออก
บอดเกมบอดบอด
ก็โดนไปร้อยหนึ่งครับ โดนไปร้อยเจ็ดสิบแล้ว ข้างล่าง
ไหน
นี่ไง
มีคนหลุดซิปยุ่งนี้มีบอสทั้งนี้
นี่ไงใช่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 นายวิ่งอยู่
ทำไมจะไปที่ไหนดีอ่ะ
ล่วง
ลวงมาหากูเราเห็นเนาะ
งงกันเฮ้ย
นั่นใครอ่ะล้มอยู่อ๋อใครยิงมาอีกอ่ะ
เฮ้ยมาอีกแล้วตรงตรงตรงสลิงไม่ขยันโหด
งงเหมือนกันงงเหมือนกันมันมา
มามามาเอายามาเอายาฮะมาเอายาฮะ
เฮ้ยตก
เอายาได้ฮะเอายาได้ฮะ
ฟุกมาเล่นหน่อยฟุกมาดูผมน้อยมาดูเพื่อนๆเล่นหน่อยฟุก
เออเพื่อนไล่ทีมกระโดนเนี่ยแล้วโว้กมา
กูจะกูกูจะเสนอวิธีการเล่นแบบให้สนุกนะลูกถ้ามึงเล่นแล้วมึงสุดนะ
โอ้ฟ้าเต็มเลย
อ่า
มึงยิงมันล้มแล้วมึงอุ้มมันไปด้วยแค่นั้นแหละ
อ๋อมันอยู่ไกลไงเน้นยิงไกล
มึงก็มึงก็วิ่งไปอุ้มมันดิ
โอเคก็สนุก
ต้องลง
ฟุกไม่เคยดูไง
มึงมึงเล่นเองไปโฟก
โอ้ยกูอุ้มตลอดกูไม่ยิงเองด้วยกูไม่ยิงด้วยกูอุ้มบักดุกยิงล้มกูอุ้มไปแต่กูชอบนะกูชอบชอบเกมนี้นะตรงที่มันสามารถเหยียดหยามโดยที่ไม่ต้องแบบพูดคุยได้โดยการอุ้มแล้วก็กูชอบกูชอบกูชอบ
ไปไหนกันนะ
เนี่ยมันเล่นโกโจนะฟุก
โกโจเหรอ
โกโจทั้งตีเลยนะดูดิโกโจมาสามคนแล้ว เนี่ยมีพ่อหนุ่มกางเกงแดงคนเดียวนะ
งูจักจาดับ
เอาเดียวคนเดียวอีก
พ่อหนุ่มกางเกงแดงมาดิ
แทนแค่อยากได้ปืนอันเนี้ย
รู้จักจาดับป่ะ
เต้นโชว์เต้นโชว์ไอ้เดี๋ยวมาเต้นด้วยกัน
เอ้า
เอ้เอ้เอ้
เทนเทนเดินไปนู่นแล้ว
โอ้โห
เทนไม่ได้ยินเสียงแล้ว
ลงไปร้อยเก้าสิบเอ็ด
เอ้าเมื่อกี้เห็นเกาะอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอเกาะ
ปงปลงปลงปง
แท็กตังเพื่อน
ปงชึง
เนี่ยมันเอาที่ฮุกมาแล้วฟุกเหมือนสไปเดอร์แมน
ฮุกเหรอที่ฮุกนั่นเหรอ
ที่ฮุกใช่
มันแบบไหนเป็นแบบไหน
นี่ไง
เฮ้ยมาหลังนี่คือโล่งตัวบ้านหายไปไหนอะ
มีคนยิง
ทิ้งของเรา
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างเครื่องไหนวะเฮ้ยพึ่งมา
ใช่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 
อะไปแล้วติด
น้ำผึ้ง
มีคนไปแล้ว
ลุกลุกมึงมึงไปเรียนแล้วมึงมีแบบหญิงมานอนด้วยหรือเปล่า
ไม่มีจะไปจากจากไหน
ปล่อยเนี่ย
มึงไม่ได้เย็ดใครเลยวะ
มามาถามอะไรครับเนี่ย
ไม่กูเลยอยากรู้ไงเออเอาจริงโกหกปะเนี่ย
ไม่ได้โกหกถามคนอื่นดิ
มันยึดแล้วสิ
ยึดแล้ว
เนี่ย
โดนไปหกสิบ
ว่ายิงหลังคาทิ้งไว้ให้มัน
มาร์คใครอะ มาร์คที่อันเอาออกเนี่ย
โอ้ทำไมมัน
ติ๊กที่อื่นติ๊กที่อื่น
ดูมีความ
จะยิงมันมันโดดลงมา
โดดลง
โดดกระโดด
ไม่โดนวะ
ปุ้มนี่
โดนไปหกสี่
เจ๊เจ๊เขายี่สิบสองตอนนั้นมัน
มันมีคนโดดมาฝั่งเนี้ยมันอยู่ไหนแล้ว
เอ้ามีคนโดดแล้ว
มันโดดเล่นกันนะ
ปุ้ม
ถ้าโดนนะถ้าโดนนะ
ปุ้ม
ถ้าโดนนะ
ยิงเนี่ยโดดมันชิมไว้
เออยิงที่โดดมันทิ้งดิมันจะโดดลงไม่ได้
เกิดอะไรขึ้นมันหายพอดีเหรอ
มันเปิดเสร็จแล้วอ่ะ
เออมันยิงมันยิงมันยิงคนฝั่งนู้นเด็ก
พังแล้ว
ระวังทิศอื่นนะเราเรามาเราไม่ได้ดู
เออมันยิงเราแล้วมันยิงเราแล้ว
เฮ้ยมันเหมือนจะมาหาเราสองคน
เอ้ยมันเห็นเขตแล้วเออ
โดนไปยี่สิบห้า
โดนไปหนึ่งร้อยสิบแปดเอ้ยโดนไปหนึ่งร้อยสิบแปดว่ะ
มีคนรอดใช่ไหม
มันตึงเกินน่ะ
มันเจ็บไปหนึ่งอะ
โดนแล้วโดนแล้ว
ยิงปลอมไป จะช่วยยังไง
มันไม่เหลือของมาให้
ภาคแรกเลย
กูจะช่วยยังไง
เอออยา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 
โอ้ย เป่าออกข้างเลย
เหลือกี่คนยี่สิบคน
เออ
มันยิงเราเนี่ยระวังระวังระวัง โดนไปหกสิบห้าเอง โผล่หัวมาใหม่
โอ้โหโดนหมาโดนหมาสวบ
เฮ้ยเขตโยนให้ด้วยป่ะ
อะไรลงมาวะ
เฮ้ยได้ได้อยู่
ไม่โดนได้ไงวะ
แปดแปดแปด หมดแล้ว
ทำไมโดนแต่ตัววะ
บังหรือว่า
โดนแต่ตัว
อ่ามามา
จะล้มแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยไม่โดน นิดนึงเจ็ดหัว
โอ้เขาต้นไม้เบิด
โดนไปร้อยสิบสี่ ปั๊มยาเรื่อยๆเลยเอาเลย วงอยู่กับเราวงอยู่กับเรา
มีอะไรบ้างไม่มี
มีกระสุนสไนอีกไหมมีใครไม่ได้ใช้ไหม
เนี่ยของแร่
มีสี่สิบนัดลงลงมา
มาเอาแท่งเลย
แร่มาทีหลัง
ไม่เยอะสามสิบเจ็ดนัดใช่ปะ
แทนไม่ได้ใช้หรอ
ไม่ไม่เปลี่ยนมันเป็นตะปูแล้ว
เขตก็ใช้ตะปูอยู่เหมือนกัน
เอ้ยมีคนโหนลงมามีคนโหน
เผื่อโดนห่วง
โหน
โดนไปร้อยสิบสี่อีกรอบหนึ่ง
เทม
เฮ้ยใครอ่ะ
ลิงมา
มันมีด้วยเหรอทำไมเขตลงไปเห็นไม่เห็นเจอ
ฆ่ามัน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  จะหนีไปไหนมันจะหนีไปไหน
แน่
น็อกหนึ่ง
เอามาถึงมองอีก
อยู่ไหน
แต่แทงมองนี่
ตาย
เฮลเฮลมีเฮลมี มีปุ่มเรียกเฮลเฮล
เฮลโน <coughs> ทำไมมันแหลกอย่างนั้นนะ
เฮ้ยมันโดดมาแล้วมันโดดมาแล้วมันโดดมาแล้ว
เก่งมากเก่งมากลมยามานลมยามาน
อุ้ยลูกโม่ทอง
ว้าวกระสุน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  ขึ้นไปไงวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเปิดอันตีใส่อะ น็อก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 
ไอหัวแดงๆนี่บอด
มีมีคน
มันมันน็อกมันน็อกยังไงก็ไม่รอดยังไงก็ไม่รอด
มันรูดมันรูดมันรูดลง
มันไม่รอดมันไม่รอดปล่อยปล่อยปล่อย
มีอะไรบ้าง
เฮ้ยอยู่ในวงนะเว้ย
เราอยู่ในวง ยังสบายอยู่ตอนนี้เรา
อ่ะที่นอกแล้วปะ
โอเคมันตายแล้ว
ตีนี่เบิดตายแล้วเหรอ
ตายแล้วไม่มันยังยังไม่หมดเมื่อกี้คือน็อกแล้วมันโดนวงตาย
นั่น
นี่ไงนี่ไงเพิ่งบิน
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ฮะ
นั่นน่ะเห็นไหม
ไอตัวที่บินอยู่ข้างหลังเราอยู่ไหนอะ นี่นี่นี่รอยบินอ่ะรอยบิน สองตัว
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
มันมีขนาด
นี่
โดนไปร้อยเจ็ดสิบ
บอกไปเลย
โดนไปร้อยเจ็ดสิบ
ตรงแทนสูงใช่ปะ
เพื่อนเพื่อนนะ
มันอันนี้ป่ะเออเออเออระวังระวัง
ดูดีนะหลบก่อน
เฮ้ยอันนี้โอ้
อะไรเนี่ย
ไอ้เชี่ย
มันโอ้มาเลยเด็กข้างล่างนี่นี่ เออ ลงมาแล้วลงมาแล้ว
อ๋อเรียบร้อย
ยี่แต่ ยี่แต่
มาดี
ชิบหายแล้ว เพื่อนเพื่อนไปดูหมดเลย
กลับป้อมได้ไหมนะ
โอ้
เออ
เราพลาดโดนในนั้นเนี่ยเดี๋ยว
เออโดนอันตีแมงโผล่มาเปิดอันตีใส่หนาวเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงเนี่ยอาถอกมา
ยังไม่แม่นเลย แต่ข้างหน้าก็มีคนว้าวเยอะเลย
ไม่ได้เอาไม่ได้เอาหนีแล้วเมื่อกี้หนีไม่ได้โดนสโลว์ โอ้โห ตามก่อน
อืม
ทำไมไม่อัพล่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน มีคนอ้อมขวาใช่ไหมเนี่ย วงไปอยู่นู่น มีที่ฮุกแค่สี่
คนคน
ยิงตีนู้นยิงตีนู้น
นี่มีคนไหมครับ
ข้างหลังก่อน
มัน โอ้โหหมาป่า
แล้วพี่กินยาหรอ
มียาขวด เดี๋ยววงมาข้างหน้า
อยู่ท่ามกลางวงกอล์ฟ ทำเป็นเดทได้พอดีเป๊ะ
เอ๊ะในวงพอดีเลยว่ะว้าว
ถ้ามีเงินไปถ้ามีเงินไป
บิ
มันต้องทำถึงขนาดนั้นเลย
เรียบร้อย
มันบอก
ว้าว
คือมึงต้องทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหนี่ผม
มันทำทุกอย่างเพื่อที่จะฆ่ากู
จ้ะ ว้าว
ไหนขึ้นเนี่ย
ได้เลย
มาแล้ว
โอ้ย โดนหัวแล้ว
แตก
ทำไมมันไม่ฆ่าตีนู้นก่อน
โคตรแรง
หนีหมา
รถพี่อะไรอ่ะ